สวัสดีครับผม KPCP นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มารับชม แผ่นยันนะครับผม อันนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นี้นะครับผม ก็คือเป็นแผ่น ทองเหลืองนะครับผม อันนี้ก็คือเป็น แผ่นทองเหลืองที่ได้ทำการ จารอักขระยันต์นะครับผม ของที่วัดเขาบังเหยชุมพลศรีมารามอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับ อันนี้ก็เป็นแผ่นทองที่มีความยาวพอสมควรนะครับผม อันนี้ก็คือติดอยู่ที่บ้านนะครับแผ่นนี้นะครับก็คือเป็นแผ่นยันที่สมัยที่ผมยังบวชอยู่นะครับผม แล้วก็ทำการจารลงนะครับแผ่นยันแล้วก็ให้พระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์นะครับ ทำการพุทธาภิเษกให้นะครับผม อันนี้นะครับผมก็ได้เขียนชื่อ ทุกแผ่นที่เป็นแผ่นยันที่ผมเขียนในสมัยที่เป็นพระผมก็จะลงชื่อของผมไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแผ่นยันที่ผม ทำการลงอักขระยันตั้งแต่สมัยที่ยังบวชอยู่นะครับผม ที่ บวชอยู่กับพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์ท่านนะครับ รุ่นนี้พิเศษหน่อยก็คือผมได้ทำเป็นรูปของพระเดชพระคุณท่านไว้ด้วยนะครับที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นะครับผม